สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART กินเป็นลดไขมันในเลือดสูง วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพกันนะครับ คอเลสเตอรอลหรือไขมันในเลือดสูงเนี่ย หลายๆคนก็คงเป็น เพราะในปัจจุบันเนี่ยมีอาหารที่ทำให้มีไขมันในเลือดสูงเยอะแยะ เราก็มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ทีเดียวทำให้เราเนี่ยรับประทานอาหารมากจนเกินไป หรือรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงทำให้มีผลต่อไขมันในเลือดสูงด้วย วันนี้ก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับ กินเป็นลดไขมันในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูงหรือคอเลสเตอรอลสูง เราสามารถที่จะควบคุมมันได้ แค่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างในการรับประทานอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการลดละเลี่ยงอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง แล้วหันมาทานอาหารที่เป็นตัวช่วยในการลดไขมันในเลือดกัน ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้ไขมันในเลือดเราลดลงนั่นเอง โรคไขมันในเลือดสูงหรือที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลสูง เป็นสภาวะที่สามารถพบเจอ ถ้าเรารับประทานอาหารที่มีไขมันเนี่ยสูงมากจนเกินไปเป็นระยะเวลานาน ซึ่งการรักษาโดยทั่วไปก็คือการรับประทานยาเพื่อควบคุมระดับไขมัน แต่นั่นก็เป็นปัญหาปลายเหตุ เพราะว่ากันจริงๆแล้วต้นเหตุของเรื่องการรับประทานอาหารเนี่ยแหละ เป็นต้นเหตุในการที่เรารับไขมันเข้าไปเยอะเกินไป ถ้าเรารู้จักควบคุมอาหารตั้งแต่ก่อนที่เราจะป่วยโดยการรับประทานยาเพื่อลดไขมันเนี่ย หรือแม้กระทั่งป่วยไปแล้วก็ตาม ก็จะช่วยได้ในการที่จะทำให้ระดับไขมันที่สูงเกินค่ามาตรฐานลดลง วันนี้ก็เลยจะนำเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่า ไขมันในเลือดสูง อาหารที่เหมาะสำหรับคนที่ไขมันในเลือดสูงเนี่ยคืออะไร โรคไขมันในเลือดสูงเป็นภาวะที่ร่างกายมีไขมันในเลือดสูงกว่าปกติ ซึ่งชนิดของไขมันในเลือดสูงนั้น หรือที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลสูงนั้น หรือไตรกลีเซอไรด์อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ในบางกรณีก็อาจจะเป็นทั้งสองชนิด ซึ่งภาวะไขมันในเลือดสูงเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคไทรอยด์ต่ำ โรคตับเป็นต้น โดยปกติแล้วร่างกายของคนเราก็จะมีระดับไขมันดังต่อไปนี้นั่นเอง คือเวลาเราไปเจาะเลือดครับ ก็จะมีเขาจะให้ค่าไขมันในเลือดมา ถ้าเรื่องเป็นคอเลสเตอรอลรวมนะครับ ก็คือค่าไขมันรวม ระดับที่ถูกต้องหรือเหมาะสมก็คือต้องน้อยกว่า 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนั่นเองนะครับ ตรงนี้คือตัวเลขต้องน้อยกว่า 200 ถือว่าเป็นตัวเลขที่เหมาะสม แต่ถ้าเกิดมีคอเลสเตอรอลสูงเกินและหรือระดับสูงปานกลางก็คือ 200 ถึง 139 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร อันนี้เริ่มอันตรายนะครับ แต่ถ้าระดับสูงแล้วจะมากกว่า 240 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร อันนี้ก็อันตรายมากนะครับ ซึ่งคอเลสเตอรอลเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย 3 ตัวหลักๆ ก็คือไขมันดี ไขมันเลว และตัวไตรกลีเซอไรด์นะครับ แต่ตัวที่ไม่ดีที่สุดสำหรับไขมันเขาเรียกว่าคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดี หรือชื่อย่อภาษาอังกฤษคือ LDL นะครับ ระดับที่ เหมาะสมก็คือจะต้องน้อยกว่า 130 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ถ้าเราตรวจเลือดมาแล้วนะครับ และถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยเบาหวานจะต้องน้อยกว่า 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แต่ถ้าเกิดสูงระดับปานกลางก็คือ 130ถึง159 ระดับสูงคือมากกว่า 160 จนถึง 189 และถ้าเกิดระดับสูงมากก็คือเกิน 190 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่มีไขมันชนิดไม่ดีมากจนเกินไป คอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีเนี่ยเป็นไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกาย ซึ่งหากสะสมอยู่ในร่างกายมากๆ ก็จะเกาะตามผนังหลอดเลือดทำให้เกิดภาวะของหลอดเลือดตีบตัน จนเกิดภาวะอุดตันในเส้นเลือด ส่งผลให้อาจจะเกิดปัญหาของโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดได้ พูดง่ายๆว่าเส้นเลือดมันก็เหมือนเป็นท่อท่อหนึ่งครับ ไอตัวไขมันไม่ดีเนี่ยหรือ LDL หรือคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีตัวเนี้ยมันจะไปเกาะผนังของหลอดเลือด หรือเกาะผนังของท่อน้ำทำให้หลอดเลือดมันตีบตัน แต่ถ้าเกิดมันไปอุดตันบริเวณหัวใจหรือบริเวณสมองก็จะเกิด อันตรายถึงแก่ชีวิตเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูไขมันอีกตัวหนึ่ง ไขมันตัวที่ 2 เรียกว่าไตรกลีเซอไรด์ระดับที่เหมาะสมเนี่ยต้องน้อยกว่า 150 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ตัวเลขตัวนี้เวลาเราไปเจาะเลือด ถ้าแยกประเภทของตัวคอเลสเตอรอลออกมาเนี่ยไอตัวไตรกลีเซอไรด์เนี่ยจะต้องน้อยกว่า 150 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ อันนี้ถึงจะเป็นตัวเลขที่เหมาะสม แต่ถ้าเกิดเป็นระดับสูงปานกลางคือ 150ถึง199 ระดับสูงคือ 200ถึง499 และถ้าเกิดสูงมากก็คือตั้งแต่ 500 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไปนะครับ ไตรกลีเซอไรด์เป็นไขมันชนิดที่ไม่ดี ซึ่งคอยจะขัดขวางไม่ให้คอเลสเตอรอลที่ดีเนี่ยไปจัดการกับไขมันที่มีอยู่ในเลือดหากมีมากจนเกินไป คอเลสเตอรอลที่ดีก็จะไม่สามารถที่จะกำจัดไขมันที่ไม่ดีในเลือดไปได้ ส่งผลให้ไขมันก็ตกค้างในแล้วก็เกาะสะสมในหลอดเลือด พูดง่ายๆว่าไอตัวไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็นตัวที่ไปเป็นขัดขวางไม่ให้ตัวไขมันดีนำพาไขมันไม่ดีออกไปจากร่างกายนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้ามีไตรกลีเซอไรด์เยอะมันก็เหมือนกับ ตัวไขมันไม่ดีมีโล่ป้องกัน ตัวไขมันดีจะเข้าไปดึงตัวไขมันไม่ดีออกไปจากร่างกายก็ยากขึ้น เพราะฉะนั้นไขมันตัวนี้ก็มีความน่าสนใจทีเดียว เพราะฉะนั้นต้องควบคุมตัวไตรกลีเซอไรด์ด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูไขมันชนิดที่ 3 เรียกว่าคอเลสเตอรอลชนิดที่ดีหรือ HDL ซึ่งเวลาเจาะเลือดเนี่ยควรจะมีค่า HDL มากกว่า 60 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรหรือถ้าดียิ่งสูงยิ่งดีนะครับแต่ก็ไม่ควรเกิน 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะ ระดับที่สามารถรับได้ก็คือ 40-59 แต่ถ้าต่ำกว่า 40 แบบนี้ก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพแล้ว อันนี้เราก็จะสรุปให้เห็นนะครับว่าค่าคอเลสเตอรอลรวมจะประกอบไปด้วยคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีคอเลสเตอรอลชนิดดีแล้วก็ตัวไตรกลีเซอไรด์นั่นเองนะครับ ซึ่ง3ตัวเนี้ยถ้าเอามารวมกันแล้ว ควรจะน้อยกว่า 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ ตัวคอเลสเตอรอลที่ดีเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรหรือตัวย่อของมันคือ HDL มันทำหน้าที่ในการนำพาไขมันที่ไม่ดีต่างๆในร่างกายส่งไปที่ตับเพื่อทำการย่อยสลายซึ่งไขมันชนิดนี้เป็นไขมันที่ดีต่อร่างกายยิ่งมีมากก็จะยิ่งทำให้ไขมันที่เข้าไปในร่างกายไม่เกิดการตกค้างพูดง่ายว่าไอ้ไขมันดีเนี่ยมีหน้าที่ล้างนะครับล้างไขมันไม่ดีออกไปแต่ ตัวไตรกลีเซอไรด์จะไปป้องกันไม่ให้ไขมันดีไปล้างไขมันไม่ดีเพราะฉะนั้นเวลาเราควบคุมเรื่องคอเลสเตอรอลก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดตัวไขมันที่ไม่ดีแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ทั้ง2อย่างเลยนะครับ ก็พูดง่ายๆคือไอตัวไขมันดีหรือคอเลสเตอรอลชนิดดีเนี่ย เป็นตัวที่ทำให้ เอาไขมันไม่ดีออกไปจากร่างกายไม่ให้เกิดการตกค้างช่วยให้กำลังไขมันไม่ดีอย่างไตรกลีเซอไรด์และคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ให้มันออกไปจากร่างกายนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดู สาเหตุของการเกิดสภาวะหรือภาวะไขมันในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูงเนี่ยก็เกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับกรณีที่ไม่ได้เกิดจากการรับประทานก็มาจากลักษณะของพันธุกรรม ผลข้างเคียงจากการใช้ยาขับปัสสาวะยาสเตียรอยด์ หรือเกิดจากบางโรคเช่นโรคไทรอยด์ต่ำโรคเบาหวานโรคไตต่างๆพวกนี้แต่จริงๆแล้วสาเหตุหลักของการเป็นเรื่องของไขมันในเลือดสูงเนี่ยเกิดจากการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงหรืออาหารที่มีพลังงานเนี่ยมากจนเกินความต้องการนะครับหรือการดื่มเครื่องดื่มในปริมาณมากเป็นประจำและก็ไม่มีการออกกำลังกายประกอบด้วยก็จะทำให้มีสภาวะหรือภาวะของไขมันในเลือดสูงนั่นเอง แล้วเวลาเราไปหาหมอเนี่ยหมอเขาทำยังไงถึงจะรู้ว่า เรามีไขมันในเลือดสูงนะครับวิธีการวินิจฉัยโรคไขมันในเลือดสูงก็สามารถโดยการเจาะตรวจเลือดแล้วก็ ต้องเจาะตามคำสั่งแพทย์เท่านั้นและนำเลือดไปตรวจหาระดับไขมันในเลือดทั้ง3ชนิดเรียกว่าคอเลสเตอรอลรวมไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลชนิดดี และก็คอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี ถ้าตรวจ3ตัวนี้แล้ว แล้วก็เป็นไปตามเกณฑ์ด้านบนก็ถือว่าผ่านนะครับ แต่ถ้าสูงกว่าอันใดอันหนึ่งก็ต้องมาควบคุมอาหารกันละ ต่อมาแล้วเราจะรักษาระดับไขมันในเลือดที่สูงผิดปกติได้อย่างไร เมื่อเกิดภาวะไขมันในเลือดสูงแล้ว วิธีการรักษาก็อาจจะใช้ยาครับ แพทย์อาจจะใช้ยาในกลุ่มของสเตตินนะครับ หรือว่ายาอีกหลายๆตัวเพื่อลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย และยาในกลุ่มอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือด แต่ยาเหล่านี้ก็ต้องใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์นะครับ เพราะนอกจากจะใช้ยาแล้วเราก็ควรจะออกกำลังกายและรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ และหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมัน ก็จะช่วยให้ระดับไขมันในเลือดนั้นลดลงอยู่ในระดับที่ปกติ คราวนี้เรามาดูว่าอาหารอะไรที่เหมาะกับคนที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูง อันแรกเลยครับ ผลิตภัณฑ์จากนมที่ไม่มีไขมันเช่น นมพร่องมันเนย หรือนมขาดมันเนย โยเกิร์ตไม่มีไขมันแบบนี้นะครับ 2 ก็คือเนื้อปลา เนื้อสัตว์ที่ไม่มีติดมัน 3. ถั่วชนิดต่างๆ 4. ธัญพืชที่ไม่ผ่านการขัดสีเช่น ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต 5. ผักสดชนิดต่างๆ โดยเฉพาะกระเทียม ข้าวโพด 6. ผลไม้ที่ไม่มีรสหวานจัดหรือสุกมากจนเกินไป 7. หลีกเลี่ยงการใช้ไขมันจากสัตว์และหันมาใช้ไขมันพืช เช่น น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันมะกอก น้ำมันข้าวโพด น้ำมันรำข้าว ในการประกอบอาหาร แต่ควรหลีกเลี่ยงน้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว และอาจจะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีสูงขึ้น และส่งผลให้หลอดเลือดตีบแข็งได้ 8. อาหารประเภทต้ม ต้มยำ แกงส้ม ยำ นึ่ง อบ ย่าง แต่ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกะทิเป็นส่วนประกอบนะครับ เพราะกะทิก็เป็นตัวเพิ่มไขมันในเลือด เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเลือกต้ม อบ ย่าง อะไรพวกนี้นะครับ 9. ไขมันจากปลาทะเล เช่น น้ำมันตับปลาจากปลาแซลมอน เพราะไขมันจากเนื้อปลานั้นจะช่วยทำให้ระดับไตรกลีเซอไรด์น้อยลง และลดการจับตัวของเกล็ดเลือดอีกด้วย พูดง่ายๆถ้าเกิดเรามีระดับไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ย วิธีการที่จะลดไตรกลีเซอไรด์ได้ง่ายก็คือการรับประทานน้ำมันปลานะครับ ก็จะช่วยลดตัวไตรกลีเซอไรด์ได้ 10. อาหารที่มีไฟเบอร์หรือกากใยสูง เพราะพวกอาหารที่มีกากใยเยอะๆพวกเนี้ยจะเป็นตัวที่ช่วยในการที่จะ ขับพวกไขมันออกมา หรือช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายด้วยนะครับ คราวนี้เมื่อเรารู้ว่าอาหารอะไรที่เหมาะสมสำหรับคนมีสภาวะไขมันในเลือดสูงแล้ว อาหารและอาหารอะไรที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับสำหรับคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง 1 ก็คือ อาหารที่มีไขมันสูงพวกอาหารทอด 2. เนื้อสัตว์ติดมัน หนังเป็ด หนังไก่ ไข่แดง แฮม เบคอน และหมูยอ พวกนี้เลย พวกนี้คือสภาวะทำให้เกิดไขมันในเลือดสูงนะครับ ไข่แดง แฮม เบคอน หมูยอ 3. อาหารทะเลบางชนิด เช่น ปลาหมึก หอยนางรม 4. ขนมหวานที่มีส่วนประกอบของน้ำตาล กะทิ มะพร้าว เช่น กล้วยบวชชี ขนมถ้วย ขนมหม้อแกง 5. ขนมหรือของว่างที่มีไขมันแฝงอยู่เช่น ขนมขบเคี้ยว โดนัท เค้ก คุกกี้ ไอศกรีม และ 6. ไขมันที่ได้จากสัตว์ในรูปแบบทุกชนิดนะครับ เช่น เนย มันหมู มันวัว มันไก่อะไรพวกนี้ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยง จริงๆโรคไขมันในเลือดสูงเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัวเลยทีเดียว หรือเป็นเรียกโรคว่าโรค NCD นะครับ ก็คือไม่ออกกำลังกายรับประทานอาหารมากจนเกินไปทำให้เกิดอาการพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นก็ควรจะดูแลรักษาสุขภาพครับ สิ่งหนึ่งที่จะทำได้ดีที่สุดก็คือการควบคุมการรับประทานอาหาร เลือกรับประทานอาหารที่ ไม่เป็นตัวเพิ่มไขมันในเลือด แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะครับ ยังไงง่ายๆเลยก็คือรับประทานอาหารโดยการหลีกเลี่ยงอาหารมันๆ อาหารที่มีกะทิอะไรแบบนี้นะครับ เนื้อสัตว์ติดมัน เพราะว่าอาหารพวกนี้ถึงแม้ว่ามันจะอร่อย แต่ก็แลกมากับสุขภาพที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น ใครคิดว่ามีระดับไขมันในเลือดสูง ก็ควรจะ ไปตรวจเลือดอย่างน้อยปีละครั้ง จะได้ระมัดระวังก่อนที่ สภาวะไขมันในเลือดสูงมาเยือนนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลต่อๆไปนั่นเอง วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับกินให้เป็น ลดไขมันในเลือดสูง ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหา ได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ